สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย อะไร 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 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเคลื่อนย้ายนะครับไปรับชมกันต่อที่มัดรวมเปิดแล้วนะครับมัดรวมนะครับเปิดแล้วนะพี่นะมัดรวมขอเวลาสักครู่เดียว ของท่านกับท่านนี้นะครับนะฝากด้วยนะครับผู้ใหญ่ใจดีของเรา @UVPX นะครับนะเดี๋ยวรอสักครู่นะผมขอถอดเกงสีแดงก่อน ถอดไม่ได้วันนี้ติด
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะจ๊ะ
อ่ะพี่นะใครที่ยินเสียงอยู่นะครับพี่นะ ฝากกดถูกใจหรือดีขนาดนะที่เราปักหมุดนะครับกับ @UVPX @UVPX ที่เราปักหมุดนะคลิกเข้าไปหรือเพิ่มเพื่อนให้หน่อยนะครับนะบอกมาจากเราดงผีนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เมตตานะครับนะและเดี๋ยวไปรับชมกันต่อที่มัดรวมตอนนี้มัดรวมเปิดแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มัดรวมกำลังเปิดอยู่นะครับนะและตอนนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีถ้าใครคลิกไม่ได้นะครับแอดนะครับมีแอดนำหน้านะ @UVPX @UVPX ที่เราปักหมุดนะครับนะเข้าไปให้หน่อยนะครับพี่นะขอกำลังใจนะทุกท่านนะ ขอกำลังใจและขอความเมตตาที่หน่อยให้150 บาท100 บาทแค่นี้ก็เป็นกำลังใจแล้วนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับที่เมตตานะครับนะขอบคุณครับผมชื่อดวงผีเลยโลนี้หล่อครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับเดี๋ยวยังไงไปแล้วชมต่อที่มัดรวมนะพี่นะ และอีกอย่างหนึ่งก่อนลงผู้ใหญ่ใจดีขาดไม่ได้สำคัญจริงๆนะพี่นะกับพวกเรานะครับพี่นะจะได้มีการทำงานมี
ยังไม่ได้แชร์
location ใหม่ๆดีๆให้ทุกคนรับชมนะครับฝากไว้ด้วยกับ UVPX นะครับนะแอดนำหน้า UVPX นะครับนะที่เราปักหมุดขอบคุณด้วยนะครับนะไปรับชมต่อนะครับเดี๋ยวทางนี้ ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับเดี๋ยวไปรับชมต่อที่มัดรวมนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้เหมือนมีเสียงอะไร ไม่รู้ นะ อ่ะ
แล้วพี่ขอดูนะแป๊บ
มาขอแชร์แป๊บนึงนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ใครมาจากดวงผี ฝากกดแชร์ให้หน่อยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่อาบอบนวดร้าง เดี๋ยวแชร์ไม่ได้อีกแล้วเป็นนี่ อุ้ย อุ้ย ทุกคนได้ยินเสียงไหม
เสียงที่หายแล้ว
เสียงเหมือน
เอ้ย
เสียงผู้หญิง เสียงบน
บี
เมื่อกี้มีเหมือนมีเสียงกระแอมนิดนึง แล้วก็มีเสียงหัวเราะ คน เอาแล้ว เอาแล้ว อย่างอบเลยข้างใน เอ้ย เจอเดี๋ยวเจอ มีโรคประจำตัวหรือมีข้อควรระวังในการนวดนะคะโปรดแจ้งพนักงานนะจ๊ะ <laughs> โปรดแจ้งพนักงานก่อนนะคะทุกคน ใครไม่แจ้งหัวใจวายนะ
ปัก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 
น่าเกลียดเคยดิ
เออ สอนไม่ได้เลยนะเรียน
อะไร สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี กดแชร์ก่อน กดแชร์ก่อน โอเค แชร์แล้วเรียบร้อย ขอดูยอดแชร์ก่อนนะคะ ยอดแชร์เท่าไหร่แล้ว มาหลอกกันต่อ โลนี้บีเคยมาแต่บีไม่เคยเดิน เอาง่ายๆไม่เคยเดิน จริงที่เนี่ยบีไม่เคยเดิน
อ๋อ
มานั่งละนั่งตั้งกองละตอนนั้น ท้องมาไม่รู้
ใช่
ไม่ได้เดิน แล้วโคตรน่ากลัวที่เนี่ย แชร์113แล้ว โอเค
ช่วยกันแชร์หน่อยครับขอคนละแชร์สองแชร์ท่านแชร์หนึ่งนะช่วยกันนะสนับสนุนหน่อยนะช่วยกันแชร์
งดรับบัตรเครดิตนะคะที่นี่ เฮ้ย เหี้ย ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ว่าเมื่อกี้อะ มันมีเสียงอะไร
ยืนหน้ากล้องก่อน
มันมีเสียง
ยืนหน้ากล้องก่อน
คือ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝาก
เฮ้ย
กดแชร์ให้ก่อนนะคะฝากกดแชร์ให้ก่อนนะ
นี่นะ อ่ะโอเคครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
เข้ามารับชมกันต่อนะครับพี่นะที่มัดรวมนะครับพี่นะสวัสดี700กว่าท่านนะครับพี่
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ได้ดูไลฟ์ไหม
ดู
กูไม่น่าไปท้าแม่งเลยเล่นแรงแม่งเอาแรงเลยทีนี้ ระวังนะเว้ยเดี๋ยวเราสองคืนขึ้นไปข้างบนพร้อมไหมเดี๋ยวรอคนดูก่อนพร้อมไหมพี่คนดูใครพร้อมแล้วดันคอมเมนต์เข้ามาพี่นะ
ไม่เคยเดิน นำด้วยนะกูไม่เคยเดินนะ เห็นอะไร
เสียงหนูเนี่ย
ใช่เหรอ
จู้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 อ่ะหนูเหรอ
ไม่ใช่หนูไม่ใช่หนู
เสียงอะไรวะ
ไม่ใช่หนูเหมือนเห็นตู้อะไรสักอย่างนึง
ลองเดิน
ไปทางไหนวะ
ไปนำไปขึ้นข้างบนเลยเพราะว่ามันขึ้นข้างบนลิฟต์มันใช้งานไม่ได้ลิฟต์พัง สวัสดีครับ มึงได้ยินใช่
ได้ยิน เสียงผู้หญิง
กูเนี่ยไปเรียกมันมาแล้วกูเสือกบอกว่ากูจะนวดกูเมื่อย
เขา ไม่แล้วเขาจะพอใจเหรอผู้หญิงมา
นั่นแหละมันเป็นอะไรที่ดึงดูดเพราะว่ามันจะต้องหึงอย่างแน่นอน
สวัสดีค่ะ
หวัดดีดวงวิญญาณสัมภเวสี เสียงอะไรวะ
เนี่ยกูไปไม่ถูกวะเนี่ย
เฮ้ย แผนผังอะไรวะเนี่ย แผนผังชั้นสอง
ห้องนวดห้องนวด
ห้องนวดอ๋อ
ห้องนวดมี
นี่ไงมี พื้นที่โล่งอ๋อห้องนวดโซนห้องนวดแล้วก็ห้องนวด เดินวนเป็นวงกลมเป็นสี่เหลี่ยมไปสวัสดี900กว่าท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไม
ไหนวะ
พอมีผู้หญิงเดินขึ้นมาหรือมันกลัวมึงวะบี ตอนแรกที่กูขึ้นมาคนเดียวแม่งใส่กูเอาแม่งใส่กูเอาเว้ย
พี่จ๋า
เออเรียกเขาเลย
ไปทางไหนวะ
ทางซ้ายทางนั้นตันห้องน้ำ
ทางนี้เหรอ
ใช่ครับอุ้ย เสียงใครอะ บีไปทางนั้นเลยมีเสียงมาจากทางนั้นอะ บี
อะไร
ข้างหน้ามึงอะ
เฮ้ยพี่เดี๋ยว
เดินเข้าไปเลยเข้าไปเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่หายแล้วเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นทางขวานะข้างหน้าหนีไฟอย่าเดินผิดไป
เนี่
โอ้ย
ย
เสียง สวัสดี 1,000 ท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับพี่
เฮ้ย
อุ้ยใจเย็นบีใจเย็น
ห้องมันเปิดประตู104
มึงเมื่อยปะล่ะ
ไอ้เหี้ยกูเป็นผู้หญิง
ถ้าเมื่อยมัน มีระบบคลายเส้นเว้ย มันมีระบบคลายเส้นเลย แป๊บบีแป๊บนะ
อะไร
โอ้ยสัตว์
เฮ้ยเสียงล่าง
บีอยู่นี่เฮียยืนอยู่นี่เมื่อกี้
อะไร ไหนเล่า
มันยืนโบกมือเรียกกูอยู่อ่ะ
ใครเนี่ย
ว่าแม่งท้องอยู่มันเป็นท้องแบบเหมือนท้องแก่ๆหรือว่าเป็นคนตั้งครรภ์อยู่อ่ะมันดูแบบ จริงๆ
กูดิ
หรือว่าก่อนที่เขาจะเสียชีวิต
เหี้ย
เขามีลูกแล้วเขาก็ไอ้นี่วะพอเขาทำงานแบบนี้นะเว้ย
เฮ้ย เสียงอะไร
บีนี่ไงอยู่นี่ ไป
ไหนอะ
เมื่อกี้มันจะโงกมองกูอยู่อ่ะ นางอยู่ไหน
สวัสดีค่ะ
หวัดดี มาหลอกมาหลอนกันหน่อย เงียบไปวะ
เอ้ย
อุ้ยอะไรวะอะไรตัดหน้าห้องอ่ะไปดู ไปแล้ว
พี่สาวพี่
กูสังเกตนะเว้ยมันจะมีพี่คนนึงอ่ะที่เขาแบบดำๆอ่ะแล้วอีพี่คนนึงที่เขาอวบอ่ะ หรือว่าเขามีสองร่างวะ
สองเหรอ
สองดวงวิญญาณ สวัสดี 1,300 ท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับพี่นะ
ตอนนี้กูได้ยินเสียงหัวเราะตลอดเลย นั่นไงกูบอกแล้ว
บีไปเลยไปดิไปดินั่นแหละ
พี่
เธออยู่ไหม
ว่างเปล่า
เจ็บ ยังตุ๊บเลยเนี่ย
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรวะ
อันนั้นมันชนเลย
ไม่รู้อ่ะอุ้ย ตามไปห้องวีเลยตามไป
ให้กูตาม
ตามไปตามไปตามไปมันพาเราไปไหนสักแห่งนึงแหละ
โอ้โหห้อง
บูห้องเยอะด้วยแม่งเป็นซอยด้วยยอดรักนักซอย วัยรุ่น
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
หัวเด็ก
ไหน มึงถือหัวเด็กไว้กูเจอขาเด็ก
อยู่ไหน
อยู่ชั้นบน
เอาอีกที
เอ้ยหรือชั้นบนหรือแถวนี้นั่นแหละมันแยกส่วนกัน เฮ้ยแล้วถ้ามันแยกส่วนตุ๊กตาทำไมวะ อะไร
เสียงอะไร
ไปดูดิ
เสียงอะไรอะขยับ
ไหนได้ยินเสียงจากไหน
นี่ตรงนี้แถวนี้ เฮ้ย เสียงเตียง ตอนนี้กูได้ยินเสียงเตียง เตียงไหนก็ไม่รู้
ได้ยินตรงไหนเดี๋ยวเดินเข้าไปเลยพี่
ได้ปะ
ได้ มึงไม่หักแน่นอนถ้ากูไม่แน่
กูอ้อมดีกว่า
อ้อมเลย สวัสดีครับ มันจะ ใจเย็นถอย มือจะจับมึงอะ
จะจับกู
เข้าไปดูเลย
เฮ้ย
มือใครวะ มันมีมือจริงทุกคนเห็นป่ะ
จะจับข้าอยู่แล้ว
มันเป็นมือเหมือนจะคว้าบีเว้ยสวัสดี 1,500 ท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับพี่
อันนี้ลูกเทพใครนะเนี่ย
ไม่รู้ถือหัวไว้กูว่าที่เนี่ยของอุปกรณ์ครบส่วนเพราะว่าเมื่อกี้กูเจอขาและแขนแล้ว
เขาบอกว่าเสร็จแล้วไปอาบน้ำ
เฮ้ย อะไรอะ
เสร็จแล้วไปอาบน้ำ
เสร็จแล้วไปอาบน้ำ
ไอ้เหี้ยกูได้ยินเสียงแล้ว
ไอ้บี มันบอกใครวะ
บอกมึงหรือเปล่า
บอกกูแน่เลยว่ากูผู้ชายคนเดียวเนี่ย
เมื่อกี้อะ เฮ้ย
เสร็จแล้ว แต่พี่ยังไม่เสร็จเลยนะหนู
ระวังเราอย่าเพิ่งนวดใจเย็นๆใจเย็นใจเย็น
บีกูฝากถือกล้องหน่อยดิ
ใจเย็นๆทำไม
กูเขาบอกให้กูเสร็จแล้วบอกเดี๋ยวมึงเดินวนรอบนึงเดี๋ยวกูนอนให้เขานวดอยู่ตรงนี้แป๊บนึง
ฮะ
มานวดพี่หน่อยเร็วเขารออยู่เขาบอกว่าเสร็จแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จเลยเสร็จแล้วไปอาบน้ำแต่ยังไม่อาบเขายังไม่เสร็จเดี๋ยวรอให้เขามาก่อน
มึง
ไปวนรอบนึง
ฮะ
ไปวนรอบนึง
ให้กูวนเพื่อ
มานวดกันหน่อยมานวดกันหน่อยเมื่อยจริงๆเลยเมื่อยจริงๆเลย
ไอ้เหี้ย
เมื่อยจริงๆเลย
มึงอยู่คนเดียวได้แน่นะเฮ้ยเหี้ย
ระวังนะ มานวดพี่หน่อยพี่เมื่อย
ไอ้แดง
อะไร
กูเจ
กูรอบ่อยอยู่
อจริง
กูเมื่อยจริงๆเลย
เดี๋ยวกูวนมาหามึงแป๊บนึง
เดี๋ยวกูมาหา
เมื่อกี้ใคร นั่งอยู่ตรงเนี้ย นั่งอยู่ตรงนี้
สบาย
ไอ้แดงเป็นไร สวัสดีค่ะ เฮ้ย เฮ้ย นี่ เดินไปทางนี้เลย ไปไหนวะ ไอ้แดงเป็นไร
สบายไม่ดีสบายจริง
กูจะถึงมึงแล้ว
เออสบาย
ตอนเนี้ยกูเห็นเหมือนผู้หญิง เดินวนมาทางนี้
เออเดินแล้วบอกเสร็จแล้วบอกกูกำลังสบายอยู่
เฮ้ย ไอ้แดง
อย่าขัดจังหวะกู
แล้ว โอ้ยไอ้แดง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 
ไหน
แดงมึงลุกก่อน
ลุกไปไหนวะ
เฮ้ย
อะไร วิ่งไปไหนอะ
มึงทำอะไร
กำลังนวดอยู่เลยสบายตัวมากเมื่อกี้
มึงบ้าปะเนี่ยมึงนวดใคร มึงนวดใคร
ไม่รู้
กูเห็นผู้หญิงเดินมาทางนี้ตอนที่กูเดินวนรอบ ร่างดำๆยืน
มาเร็ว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 
นั่งทับมึงอยู่อ่ะ
นั่นเหรอพี่
ไหน
อีนั่นเหรอไม่ใช่น้องใช่ไหม
ไอ้เหี้ยกูบอกแล้ว ไอ้เหี้ย
เฮ้ยระวัง อุ๊ยอะไรอะ ระวังนะระวังสวัสดี 1,800 ท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับพี่
เมื่อกี้กูนอนห้องไหนนะ
ห้องนี้
ห้องไหนห้องนู้นห้องนี้
อ๋อห้องไหนวะ
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ห้องนี้ห้องนี้มันคล้ายกัน
อุ้ย
ห้องนี้เลยเนี่ยกูกำลังสบายเลย
โอ้โหเป็นเหี้ยเป็น
รูปคนเลยรูปกูเมื่อกี้กูนอนอยู่
รูป เหี้ยเป็นรูปเสื้อเลย
อุ้ย เหี้ยเสื้อกูไปติดอยู่นี่เลย โอ้โห แม่งประทับตาที่ผมเลยพี่
แต่มันมีร่างดำๆทับมึงอยู่
มึงไม่ได้โกหกกูใช่ไหม
ไม่ได้โกหกในกล้องเห็นหรือเปล่าไม่รู้
เพราะที่กูกำลังพูดอะเพราะว่ากูเรียกเขามาแต่กูยังไม่รู้สึกอะไรนะ
สบายไหมพี่
สบายไหมพี่
ได้ยินเสียงสบายไหมพี่
แต่ถ้าเธอบอกเราว่าถ้าเสร็จแล้วจะไปอาบน้ำไม่ใช่เหรอเนี่ย เสร็จแล้วให้ไปอาบน้ำ แล้วไปอาบตรงไหนอะน้ำห้องน้ำอยู่ไหนอะ
ได้ยินเสียงรอบเลย
อ๋ออาบน้ำดีพี่อาบน้ำก่อนเดี๋ยวอาบน้ำก่อนอาบน้ำอ้าว
อะไรอาบน้ำอะไร อาบน้ำ
เมื่อกี้เขานั่งอยู่ตรงเนี้ยเขานั่งอยู่ตรงเนี้ย
ตรงไหน กูไม่เห็นมีห้องน้ำเลย
เหมือนเรียกกูไปอาบน้ำอ่ะ
กูไม่เห็นมีห้องน้ำเลย
ก็เนี่ยเสร็จแล้วไปอาบน้ำแต่กูต้องไปห้องน้ำนี่หว่า
ห้องน้ำอยู่ไหนเฮ้ย
เฮ้ย บีระวังนะเว้ยค่อยๆเดินออกไป
เฮ้ย
เฮ้ย เฮียแล้วตัดไปอ่ะ ไปดูเลย
แป๊บนึงมันไม่มีห้องน้ำนี่
ไม่มีแล้วเขาห้องน้ำกันเอาขี้เยี่ยวกันยังไงวะไม่ต้องมีดิวะ
กูไม่รู้เลย
เฮ้ยมีอะไรเลยดำ
พี่
นี่
ห้องน้ำอยู่ไหน ห้องน้ำอยู่ไหน
ห้องน้ำ
เฮ้ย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 ก็จะหัว
ชี้แล้วบีชี้ห้องน้ำอยู่ไหนเฮ้ยถอดหัวบีถอดหัวเนี่ยถอดหัวใช้เลย
เฮ้ย
ใช่กำลังยกถอดหัวเลย ระวังระวังระวัง ไป แม่งยกถอดหัวเห็นเลย สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับ 2,000 บวกๆร้อยๆนะครับพี่ไป
พี่
พี่ ห้องนี้ห้องอะไร
อันนี้เหมือนจะเป็นห้องแบบ
ห้องอะไร
คือห้องไม่ติดกันอะ ไม่เหมือนห้องเมื่อกี้
ใช่แต่ไม่ยังเว้นกันอันนี้มันไม่ติด มันทะลุกันไม่ได้
ห้องเดียว ห้องน้ำอยู่ไหนพี่
พี่ทำนำไปห้องน้ำหน่อยนะพี่นะ
เมื่อกี้จะถอดหัว
กลัวต้องไปอาบน้ำพี่
พี่ พี่
ไป ลื่น
เมื่อกี้แม่งอยู่
เมื่อกี้มันมาทางนี้ไม่ใช่เหรอ แล้ว โอ้ยสัตว์
กูจะเชื่อใครดีวะไอ้นี่สรุปไปทางไหน
กูไม่รู้ดิกูก็เห็นพร้อมมึงว่ามาทางนี้ เอาแล้ว เอาแล้ว อะไรวะ มึงหาอะไรอ่ะ
เอ้ยมันไม่ใช่ห้อง
ไอ้นี่มันห้องโถงตรงกลาง เฮ้ยนั่นไง
เฮียตกใจ
สุขาชาย
ไป
ห้องน้ำชัวร์ บีถือกล้องตรงนี้
ตรงนี้ก็มี
เฮ้ยอ๋อนี่ถืออาบน้ำอ๋อถืออาบน้ำก่อนอ่ะถือ
ไป
น้ำดิห้องน้ำน้ำ มาอาบน้ำกันนะอาบน้ำกัน มาเล่นกันเถอะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอดูห้องนี้ก่อน โอ้อันนี้เหมือนจะเป็นแบบว่าเฮ้ยสบู่อยู่นี่
มาอาบน้ำกันหน่อย
อันนี้ห้องอาบน้ำเหรอ
มา ไอ้บีมจะเคาะทำไมมึงเข้ามาเลย
เพราะอะไร
เข้ามาเลย
กูอยู่
ไม่ต้องเคาะเข้ามาเลย ไอ้บีมไม่ต้องเคาะ
เฮ้ยกูไม่ได้ขอไอ้เหี้ยเดี๋ยว
บีเข้ามาเลยบีไม่ต้องเคาะ
ไม่ได้ขอ ไอ้เนี่ย
อะไรกูบอกให้เข้ามากูอยู่
พี่สาวเข้าไปยัง
พี่สาวไหนวะ
พี่เขาเข้าไปยัง
กูก็คุยอะไรกับมึงเนี่ย
เขาเข้าไปยังเมื่อกี้
ใครอะ
มีคนอาบน้ำให้มึงเปล่า
กูไงกูยังไม่ทำอะไรเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูได้ยินเสียง
แล้วเมื่อกี้มึงเคาะประตูแทนที่เดินเข้ามาเลยไม่ต้องเคาะ
ในห้อง กูไม่ได้ขอ มีเสียงในห้องมีเสียงในห้อง
แล้วใครเคาะวะ เฮ้ย
บอกแล้วมีเสียงในห้อง บอกแล้ว
ห้องอาบน้ำมันมีสองห้องเลยเดี๋ยวกูไปอาบน้ำห้องหน่อย มันก็ไม่มีใครเลยที่กูดูเนี่ยเพราะว่าเขาเชิญกูอาบน้ำที่กูเจอฝักบัวเลยเนี่ย
อ่ะลองเข้าไปกูรออยู่นี่
โอเค
เฮ้ย
เจ๊ตอนนี้ผมรออยู่ในห้องน้ำนะเจ๊
ไอ้เนี่ย
อะไร
กูได้เสียงปิดประ
ประตูไหน
ตูนี้
แต่กูอยู่ห้องนี้
เฮีย
ใครอะหรือว่าเจ๊อยู่ห้องนู้นถ้าเจ๊อยู่ห้องนู้นเจ๊เดินออกมาเลย
กูไม่รู้เดี๋ยวกูจะลองเปิดดู กูลองเปิดมึงเปิดดิมึงเปิดดูดิ
เฮ้ยมึงนี่มันชัวร์ใช่ไหมเห็นชัวร์เลยใช่ไหม
ชัวร์ โอ้
ไหนอะ
โล่งว่างเปล่า
มันห้องมันแค่สี่เหลี่ยมแค่นี้ เสียงอยู่ไหนวะ
ไม่รู้กูพยายามฟังอยู่ กูพยายามฟังอยู่ พยายามฟังอยู่ พยายามฟังอยู่ พยายามฟังอยู่
เสียงอะมันอยู่แบบไม่ไกลอะเหมือนเสียงอยู่ในห้องน้ำ
พี่
เนี่ยได้ยินใช่ปะ
ได้ยิน
เนี่ยเราก็รอเจ๊
เฮ้ย
เฮ้ย
ประตูปิด ประตูปิด
มีปะ
ไม่มี
เฮีย แล้วมันไปอยู่ไหนวะ มันเป็นเสียงในห้องน้ำอะเสียงอยู่ในห้องกับเราเลย นี่ไงได้ยินปะ
ได้ยินอีกแล้ว พี่
No smoke No smoke อ๋อไม่โมกไม่โมกแน่นอนเจ๊ไม่โมก
เจ๊ เจ๊หง เจ๊หงปะเนี่ย
อย่าบอกนะนี่คือเจ๊หงอะ เฮ้ยกูจำได้แล้วเจ๊หงอีนั่นแน่เลย
อันนี้ ทำไม
มันมีบวมๆอยู่ตัวนึงอะเหมือนเจ๊หงเลยจริงๆกูมันพอพูดเจ๊หงอะกูนึกออกเลยมันคล้ายมากมันคล้ายจริงนะเว้ย ไปหาเจ๊หงกันดีกว่า
เจ๊หง
สวัสดี 2,200 ท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ
เจ๊หงเจ๊หง
อะไรอะ ฮะ
เจ๊หง
มาแล้วเหรอมาแล้วเรียกมาอุ้ย ตรงนี้ปิดประตู เฮ้ยไม่มีเดี๋ยวบอกนะเจ๊หงหน้าประตูอะเจ๊ ไหนวะ
เจ๊
มีเสียงอยู่ข้างหลังกูวะ
เมื่อกี้เจ๊หงยืนอยู่หน้าประตู
ไอ้สัสเฮ้ยเอ้า เอ้าพี่ ไอ้นี่ ไอ้เหี้ยรอด้วย โอ้โหไอ้สัสเอ้ย มันเจ๊หงมาใครวะ
แต่เมื่อกี้เจ๊หงยืนอยู่หน้าประตู
ใช่เหรอ
เจ๊
ไม่ไป ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับพี่สวัสดีครับ
ห้องไหนวะ ห้องไหนอะ
เสียงเคาะจากห้องไหนสักแห่งหนึ่ง แล้วขาไปไหนวะเฮ้ยเอาหัวมาก่อนเพราะมันมีขาอยู่เว้ยกูอยากจะรู้จริงมันน่ากลัวนะเว้ยตัวเนี้ย ดูดิดูหัวมันดิอุ้ย เฮ้ยมันทับตาเหลือกใส่กูอ่ะบี
มันกระพริบตาได้
อ๋อเอาเหรอ ตาขาวด้วย โหน่ากลัวที่สุด
อุ้ย
เฮ้ย
พี่กูได้ยินเสียง เจ๊หงอุ้ย
มีตุ๊กตาเขาจะเอาข้างหลังอ่ะเขาจะเอาตุ๊กตามึงอ่ะข้างหลังอ่ะเขาจะเอาตุ๊กตามึงอ่ะ
กูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียง ใครเอา ใครอะ
เดินไปแล้วอ่ะ เอาไปคืนเขา มาเอาตุ๊กตาไปนะ เอาของของท่านคืนไป มาเอาของของท่านคืนไป มาเอาของของท่านคืนไป ลูกสาวสงสัยไม่อยากได้หัว ท่านจะเอาอะไรล่ะจะเอาอะไรเป็นแท่งๆ
เฮียโคตรน่ากลัวเลย
เฮ้ยเมื่อกี้แดงๆเฮ้ย เฮ้ยได้
มาเอาจ้า
มาเอาหัวไป
โอ้โหเฮียโคตรน่ากลัว
อุ้ย ดีมันเอาไปแล้ว
ไปไหน
ไปดูดิ มันเอาหัวไปแล้ว
เอาหัวคืนมา
นั่นแหละเอาหัวไปแล้วหัวคืนมา
เฮ้ย
อะไร
ไม่มี
เอากูเก่งหมดแล้วเนี่ย ชั้นนี้กูว่ามันเหงาเกินไปบีขึ้นอีกชั้นหนึ่งดีกว่าเวลายังเหลือไปชั้นบนก่อนอีกชั้นหนึ่ง
ฮะ ไปยังไงไปทางไหนทางนู้น
ขึ้นบันไดทางเดิมเลยทางเดิมเลยทางเดิมเลยมีบันได
เว้ย
เฮ้ยอะไร เอ้า
ตกใจ
หัวเหรอ ฮัลโหลมายังไง
มันล่วงมาจากข้างบน113โห13ก็ด้วย
113ห้องผี
เฮีย
ห้องผี
ไม่มีอะไร รู้ว่ามันจะแกว่งเฉยๆไปข้างบน
ไม่มี ไปข้างบน นี่
อะไร
ไอ้เหี้ยเขานั่งร้องไห้ตรงนั้นวะ
ไหนอะ
เมื่อกี้
ตาฝาด
ตาฝาดอีกแล้วกู ใช่เลยตาฝาดสวัสดี 2,300 ท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับพี่ อีกชั้นหนึ่งเว้ย VP อ่ะเอ้ยแต่เราเล่นชั้นนี้พอแล้วไป เพราะตรงนี้ผมยังไม่เคยเดินเหมือนกัน เนี่ยโซนนี้ยังไม่เคยเดินเลยเมื่อกี้
เนี่ย
ไป
ต้องกลัวเลย
สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับพี่นะ
พี่
อ๋อหมอนมันมารวมอยู่ที่นี่หมดเลยเหรอวะ
สาว
อุ้ย
กู
อ๋อมึงเหรอโอ้ตกใจ โอ้ใจหายหมดเลยเมื่อกี้อุ้ย เสียงอะไรอ่ะไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่มึงเลยฮะ
เสียงเหมือนลุกจากเตียง
ลุกจากเตียง
เหมือนเวลาคนลุกจากเตียงอะ
ลุก
เสียงเหมือนลุกจากเตียง
เตียงไหนวะ
เตียงเนี้ย เตียงมีไพ่ด้วย
บี มึงลองมองข้างบนดีๆ
ข้างบน
บนหัวมึงอ่ะบนนู้นอ่ะ
ทำไมอะ
เมื่อกี้มันเหมือนมีหัวเรามองหน้ามึงอยู่อ่ะ
บ้า
จริงจริง
ไม่มี
จริงมึง
เจ๊หง
เจ๊โดนซอยอยู่ใช่ไหมเจ๊โอ้โหร้องเสียงทรมานมาก บี มึงดูดิ มึงเฟี้ยงหัวใส่เขาเลยเหรอ มึงสุดยอดว่ะ
มันเอาหัวปะวะ
เมื่อกี้
มันเอาหัวปะวะ
เต็มหน้าเลย หัวเต็มหน้าเลยเมื่อกี้
ว้ายเหี้ยไม่กูตายไป
อุ้ย ไอสัตว์เล่นนี่มึงเล่นเตะนี่เลยดิบี ส่งกลับไป ส่งกลับเขมรไป ไป นั่น ไอ้สัตว์ สนุกแล้วบีกูว่าสนุกแล้ว ไม่ใช่แล้ว สนุกเกินไปแล้ว
กูไม่ส่งคือ
ไม่ส่งคืนไป ไอสัตว์นั่งอยู่ตรงโซฟานี่หว่ากูเห็นมืดตึ๊บเลยโซฟา โซฟาไม่ใช่โซฟี
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ไป
เมื่อกี้มันยังอยู่ตรงนู้นอยู่เลย
ใช่ครับเมื่อกี้กูมองโซฟาแต่กูไม่เห็นอะไรดำนั่งมีใครนั่งอยู่ไม่รู้ นะเขาเรียก
ใครเรียกกู
ตามเขาไปเลยเขาเรียกให้เราไปห้องไหนตามเขาไป
ใครเรียกกู
ไปดูดิ เรียกพี่อ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เมื่อกี้นั่งนี่
ใครกดอะไรอ่ะ
หัวกูโยนมานี่ หัวหายไปไหน
อ้าวหัวหายไปแล้ว
หัวหายไปไหนเมื่อกี้นั่งนี้เลย
ใครกดอะไรวะบี อ๋อเขาเรียกเบอร์ตองให้เราอยู่ บีเขาเรียกเบอร์ตองให้อยู่เฮียโทรศัพท์อยู่
เฮ้ย
อุ้ย เฮ้ยเขาเรียกเขาหันมาแล้วเขาจะหันมาแล้ว
หันมา ไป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 
ไอ้ เหี้ย ซ้ายขวาเลยทัด
ไปไหนวะ
ไปทางไหนก็ได้
โอ้ยเหี้ยแล้ว
อุ้ยระวังลื่น เสียงอะไร
เขายังยืนอยู่
ยังอยู่ใช่ไหมอุ้ยนั่นไงไอ้
อะไร
มีใครขวาอะไรอยู่มึงดูดิดำๆอ่ะ มันจะหยิบอะไรวะ นี่อะไรอ่ะ
หัว
พี่หัวนี่
หัว
หัว
ขอหัว
หัวหัวหัว
ขอ
หัวหัวขอหัว
นี่
อะไรวะ
หยิบหัวไป
มันเอาไปแล้วเหรอ
หายไปไหนแล้วไม่รู้
ว้าย
เหี้ย
เนี่ยตกใจ อุ้ย
เหี้ยเจ๊มันเรื่องอย่างนี้แหละ ขอหัว
ไปขอหัวเขาอีก นั่นให้หัวมาแล้ว ขอหวยด้วยได้ไหม
เขาปิด
อย่าบอกนะว่าเขาอยู่ห้องนี้206
อยู่ห้องนี้แน่นอน
206ห้องในตำนาน
ขออนุญาตเปิดประตูค่ะ
เปิดเลย
ไม่มีอะไรเลย
แม่งเฟี้ยงเข้าไปเลย
ไม่เฮ้ยเฮีย ได้ยินเสียงออกไป ได้ยินเสียง
อุ้ย
อะไร
คุณปิดเหรอ
ไม่ได้จับนะ กูชักมือออกอยู่พอดี
แล้วมันปิดได้ไงวะ
ไม่ได้ปิด
ว้ายไอ้เหี้ยเฮ้ยระวัง กูอยู่หลังเสาเฉยเลยอ้าวเสานี่วะ เสามาตั้งอะไรตรงนี้วะ อุ้ยระวัง มันปิดสี่มุมเลยเฮียไม่มีทางออกแล้ว อยู่ในห้องสี่มุมพี่ไม่มีทางไปแล้ว
แล้วกูออกไม่ได้เหรอ
จ้าเอ๋อ้าว
ไอ้เหี้ยเปิดพร้อมกันเลย
แม่งเปิด
เปิดพร้อมกันเลย
อันนี้ก็เปิด
กูปิดก่อน
ไป อะไรวะ เสียงอะไรวะ
ไป เจ๊
เจ๊ ไอพี่ เขาเรียกพี่อีกแล้วอะ
เหี้ยข้างหลังก็มีเสียงตรงนี้ก็มีเสียง
ไหน ออกสักทางสิลูก
อ๋อหรือว่าเขาทำอะไรเขาอยู่
สวัสดี 2,400 ท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์เปิดสาธารณะหน่อยนะครับพี่นะ 2,500 บวกลอยๆพี่ไป เฮ้ยเมื่อกี้เขาโทรหาใครวะ
โทรเรียกว่า
ฮัลโหลหงเจ๊
โทรเรียกเจ๊หง
มาหาหน่อยนะเจ๊นะเดี๋ยวรอห้อง206นะเจ๊ เดี๋ยวมาด้วยนะเจ๊นะขอแบบฟินๆเลยนะเจ๊โอเครู้เรื่อง ไป อะไร อะไร
ไปนั่งโซฟา
ใครนั่ง
มึงไปนั่งโซฟาเขารอมึงอยู่ เขารอมึงอยู่
ใครวะ ใครวะ
เขารอมึงอยู่
อ่ะเดี๋ยวกูนั่งให้ก็ได้
เขานั่งแบบว่าสบายมากอ่ะ
เจ๊ตอนนี้ออกมาหน่อยนะเจ๊นะ
เฮีย
ไหนก็ไม่มีใครนั่งเลย
แต่มึงนั่งทับเขาอ่ะ
ใครนั่งครับ
ก็เมื่อกี้มีคนนั่งอยู่
มันไม่มี
มี
มันคิดไปเองมันตาฝาดหรือเปล่าบี มันมีที่ไหนแล้วอ่ะไม่เชื่อมึงถือกล้องกูก็อยู่คนเดียวเนี่ย
โอ๊ยแป๊บนึงนะทุกคนโอ้ยกล้องหมุนกล้องหมุนกล้องหมุน
กำลังฟินกำลังฟิน
เป็นไง เป็นอะไรโอ้โห
เอา
เฮ้ยไอ้แดงมึงลงก่อน
อะไรวะ ทำไม
ไปดีกว่า
ไป
เหมือนว่าเขาจะชอบมึง
ชอบกลัว
เหมือนว่าเขาจะชอบมึง
งั้นเดี๋ยวไปเพจต่อไปเร็วๆรีบดูกันดีกว่า
ไป เร็วไปเร็วไปเร็วเห็นอะไร
ขนผีขนผี
ตรงไหนวะ
เดี๋ยวไป ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ตรงนี้ ว้าย
ไอ้เหี้ยไม่ออกแล้ว
ไม่เอา ไปเดี๋ยว
มันมีทางออกทางนั้นน่ะ มันไปแล้วมันไปยังวะ
เจ๊หงเจ๊หง
เจ๊หงแม่งออกมารอเลยหายทางออกด้วย ไปแล้ว
เจ๊แม่งนั่งนี่
อุ้ยอะไรอะ
แม่งโยนขวดน้ำเปล่ามาให้
น้ำปลากลิ่นอย่างเหี้ยไปดีกว่าโอ้โห กลิ่นอย่างกับโบราณ
ไป ใครซื้อ ขวด ซื้อแข่งกูเหรอ ไปเพจ
ขนผี
ขนผีทุกคนไปเพจขนผีขนผี รู้สึกว่าที่นี่เขาจะชอบแจ็คมากกว่า ไปค่ะไปค่ะเขาจะไม่ค่อยโอเคกับผู้หญิงเท่าไหร่ ขนผีอะพี่ขนผี